อันนี้คือหมูยอไซส์แท่งขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมแกะออกมาแล้วคือเนื้อหมูยอแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะไซส์แท่งละ สองร้อยห้าสิบ กรัมยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม เนื้อหมูยอเยอะใบตองบาง มีหนังหมู มีสาหร่ายแล้วก็มีเห็ดหอมแล้วก็มีพริกไทยดำตัวนี้จะเป็นสูตรที่แบบนุ่มแน่นเด้งนะแบบนี้นะ หนังหมูก็จะเป็นหนังหมูกรึบๆแบบนี้ เดี๋ยวฝ้ายจัดโปรให้สำหรับโปรนี้โปรพิเศษไซส์แท่ง สองร้อยห้าสิบ กรัมแบบนี้นะ เอาไป หก แถม ห้า แบบนี้นะทุกคนนะ ใครยังไม่ได้เคยกินครบสูตรให้เอาโปรนี้คือครบมากๆเลย อันนี้นะเอาไปแบบนี้นะ หมูยอหนังหมูสองแท่ง หมูยอพริกไทยดำสองแท่ง เห็ดหอมหนึ่งแท่ง เอาเห็ดหอมไปลองกินด้วยหนึ่งแท่ง เอาสาหร่ายไปลองกินไปลองทานด้วยหนึ่งแท่ง ตัวนี้นะได้หมูยอไซส์แท่งสองร้อยห้าสิบกรัมหกชิ้น แล้วเอาแบบนี้ไปด้วยค่ะ เอาน้ำยำสูตรพริกเกลือแบบนี้ไปนะคะ นี่นะ เอาไปสองขวดนะ ตัวแถมได้สองชิ้นแล้วนะ แล้วก็เอาแบบนี้ไปค่ะ เส้นก๋วยจั๊บยวนเส้นสด คือเส้นนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนเส้นสดซึ่งเหนียวและนุ่มมากตัวนี้นะคะฝ้ายแถมไปให้กินเอาสองห่อได้ของแถมไปสี่ชิ้นแล้วนะ อีกชิ้นสุดท้ายค่ะ คือรีวิวเยอะมาก ตัวนี้คือรีวิวเยอะมาก ใครก็เรียกร้องเยอะมาก นั่นคือส้มหมูโบราณแบบนี้ค่ะ ราคานี้นะคะ เอาไปที่ราคานี้เลยค่ะ <laughs> ราคานี้เลยค่ะ ราคาห้าห้าห้าโอเคนะ ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะ คือราคาห้าห้าห้าโปรนี้จะบอกว่าใครยังไม่เคยได้ลองกิน สาหร่ายยังไม่เคยได้ลองทาน เห็ดหอมก็ยังไม่ได้ลอง ลูกค้าใหม่อยากลองกินอยากลองทานครบทุกอย่างเลย รีวิวส้มหมูก็ดี รีวิวเส้นก๋วยจั๊บยวนก็เลิศ ใครอยากลองนะ เซตนี้ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ